พวกเรา retire กันแล้วที่อเมริกาเมื่อเทียบกับการมา retire ในเมืองไทยเนี่ยมันดีกว่า ชื่อพงจันทร์ไว้นามเดิมนะชื่อพงจันทร์สารศิลปินค่ะเป็นคนกรุงเทพอายุตอนนี้ก็เจ็ดสิบห้าปีแล้วอยู่ที่อเมริกามาห้าสิบเจ็ดปีตอนนี้อยู่รัฐแคลิฟอร์เนียอยู่เมืองซานดิเอโกค่ะคือว่าเป็น American Citizen ค่ะ มันมีหลายเหตุผลค่ะพวกเรา retire กันแล้วที่อเมริกาแต่มีความไม่สะดวกหลายอย่างเมื่อเทียบกับการมา retire ในเมืองไทยเนี่ยมันดีกว่าเรามีญาติพี่น้องพ่อแม่เพื่อนฝูงเนี่ยยังอยู่ในเมืองไทยกันอีกเยอะเราชอบความมีไมตรีต่อกันของคนไทยเนี่ยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่หายากในอเมริกาแล้วอีกอย่างหนึ่งนะค่าเงินที่อเมริกาเขาก็สูงกว่าเราเมื่อนำมาใช้ในประเทศไทยก็สะดวกสบายขึ้นเรื่องสำคัญที่คนเราอยากจะกลับมาอีกก็คือเรื่องศาสนาเราต้องการที่จะไปทำบุญไปวัดไปฟังเทศน์อะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้ในอเมริกาหาได้บ้างแต่ว่ามันก็ไม่ทุกรัฐไม่ทุกทั่วไปอีกอย่างหนึ่งที่พวก senior ไม่ชอบสภาพอากาศค่ะส่วนใหญ่แล้วรัฐต่างๆที่อยู่กันเนี่ยจะหนาวมันไม่สะดวกที่จะขับรถไปเองหรือว่าไปเดินเล่นอะไรทำนองเนี้ย เราก็ขอร้องให้เพื่อนและญาติต่างๆเนี่ยส่งลิงก์ทางไลน์ไปให้ที่อเมริกามาถึงเมืองไทยเราก็ไปดู Facility จริงๆมาที่นี่ก่อนค่ะเสร็จแล้วก็ไปดูที่อื่นด้วยแต่หลังจากนั้นก็มีปัญหาที่ว่าไปติดโรคไข้เลือดออกอยู่ต้องเข้าโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์พอดีออกจากโรงพยาบาลคิดว่าต้องการจะอยู่ใน Facility ที่เขาดูแลเราหลังจากที่เราพักฟื้นนี่แหละค่ะจำได้ว่าเคยมาที่ senera หนหนึ่งแล้วค่ะก็เลยคิดว่าสถานที่นี้จะเป็นสถานที่ที่ว่าดีที่สุดที่เราควรจะมาเช็คอินค่ะ เราต้องการความ safety ที่ว่าภายในห้องที่เราอยู่ด้วยอย่างเช่นห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าคนแก่ส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอุบัติเหตุในห้องน้ำมากกว่าที่อื่นเทคโนโลยีใหม่คิดว่าดีที่สุดคือไอ้ facial recognition เนี่ยใครจะเข้าจะออกจะต้องผ่านการสแกนก่อนจะได้รู้ว่าใครเป็นใครนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือที่ Senera Senior Wellness เนี่ยให้โอกาสที่เราจะมา try out ได้คือว่ามาอยู่สั้นๆมาอยู่เดือนนึงแล้วก็เหลืออาทิตย์นึงก็ยังได้นะมาดูว่าเราชอบ facility ไหมสิ่งที่เราต้องการเนี่ยเราได้จากเขาไหมหลานๆทุกคนเนี่ยตั้งใจเหลือเกินที่จะ take care ป้าจะมีการมาวัดชีพจรทั้งรอบเช้าและรอบเย็นเป็นบุคลากรที่ว่าเขามีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วเขาก็มา take care เราทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยู่ใน Safety zone อยู่เสมอ อย่างเรื่องอาหารเนี่ยสามมื้อเนี่ยเราไม่ต้อง worry ว่าจะต้องกินอะไร เป็นอาหารซึ่งว่าถูกโภชนาการดี เขา treat เราเหมือนญาติคนหนึ่งเขา take care เราอยู่เสมอ ถ้าเราสนใจในเรื่องฟิตเนสเราก็ไปที่จิมได้ โดยที่มีเทรนเนอร์ช่วยเราอยู่ด้วยทำให้มีความรู้สึกว่าถ้าเราหกล้มหรือเรามีอุบัติเหตุอะไรเนี่ยน้องๆจะอยู่เคียงข้างเราอยู่เสมอ ถ้าใครคิดว่ามาอยู่แบบนี้นะคะเราจะต้องนั่งดูทีวีคนเดียวอยู่ในห้องตลอดวันเนี่ยไม่จริงค่ะ เรามี activity รวมกันซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เรามาเจอกันเรามารู้จักกัน เรามาเล่นเกมกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้แต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่าเราสร้าง friendship ให้ซึ่งกันและกันด้วยทำให้รู้สึกว่าชีวิตเรามันก็สนุกนะคือที่มี senior อื่นๆที่มาชวนเราไปเล่นกันเนี่ยทำให้เราได้มาเจอเพื่อนมากขึ้น อย่างเช่นเรามีการเล่นบาสเกตบอล shooting shooting hoop นะคะเราก็เชียร์กันและกัน บางครั้งก็มีการเอ็กซ์ไซส์รวมกัน สิ่งเหล่านี้เราเชียร์กันตลอดมา ถึงแม้ว่าบางคนนี้ไม่สามารถที่จะปฏิบัติกิจกรรมได้โดยครบถ้วนเราก็เชียร์กันถือว่าเราอยู่ทีมเดียวกันค่ะ เพื่อนๆ ซึ่งอยู่ในอเมริกา หรือว่าเพื่อนๆ senior ซึ่งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมาลอง try out ดูมาลองดูว่า facility อย่างเงี้ยมีอะไร offer คุณได้นะคะ เพราะว่าที่ป้า experience มาเนี่ยเป็น positive experience จริงๆ ค่ะ คราวหน้าถ้ากลับมาเที่ยวเมืองไทยอีก ให้เขามาส่งที่นี่เลยจากสุวรรณภูมิ ตอบโจทย์ได้หมดทุกอย่างที่เราต้องการสำหรับ experience ที่เราจะอยู่ในเมืองไทยขณะนี้นะป้าก็คิดว่าบางครั้งนี่คุณอาจจะไม่เห็นภาพพจน์จริงๆ จึงอยากจะชวนว่าคลิปหน้านะเรามาดูกันจะพาไปเที่ยวดูว่า Facility ต่างๆของ Senera Senior Wellness เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราจะได้ดูได้เห็นว่าความน่าอยู่ความสบายเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ Goodbye ค่ะ